พี่พี่พี่ตะกี้แล้วตะกี้ตะกี้แล้วก็แจ้งตำรวจนะแล้วก็จ่ายตะกี้บอกเขาเลยตะกี้บอกเขาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างจาน
นี่จะไปสั่งเขานะ
ให้ดูสีหน้าของคุณรัตนาเขาเขาจะเกิดอาการยังไง ได้เวลาเช็คบิลแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ทำไมอะพี่
ไปไปไปพาป้าไปพักผ่อนกันก่อนนะ
กลับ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 
วันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามเพจเรา
ต้องด้วยแบบได้ไหมคะติ๊กด้วย
ป้าป้ารัตนาตอบให้แล้วครับครับ
พ่อคะขออนุญาตนะคะพอดีเดี๋ยวอีกสักครู่ร้านจะปิดนี่ขอเคลียร์บิลนะคะ
ไปมาเคลียร์บิลกับฉันละ
อ๋อ
แต่คนนั้นพูดกับกูเหี้ย
อุ้ยเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ต้องมาพูดกับฉันเลยเรื่องรายจ่ายอะ
มีปลาปลาห้าตัวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีกับข้าวทั้งหมดนับรวมแล้วก็ประมาณสามสิบจาน
ครับผม
รวมน้ำแล้วรวมเบียร์รวมน้ำอัดลมด้วยก็ประมาณหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า
อ๋อพี่จะจ่ายเป็นเช็คหรือว่าพี่จะจ่ายเป็นเงินสดโอนก็ได้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่จ่ายไอ้เหี้ยนั้นจ่าย
พูดไม่พอป้าต้องพูดว่าพี่คนนั้นเป็นคนจ่าย
ไม่ต้องมาสอน
โอนได้ไหม
เนาะ
โอนได้ค่ะ
โนดตำรวจ ไปเอาที่เขาแล้วก็ให้คนมากินเนี่ยมันสั่ง
อ๋อได้ได้ได้
ไม่ใช่ฉันเงียบไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยมึงไม่ต้องมาทำมือละไม้แล้วค่ะ
รู้
เอ่อเช็คบิลใช่ไหมหมื่นห้ารัตนาครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ่ายไปเลยครับ
ใช่
มึงไม่ต้องมาพูดกับกูหรอกมึงนั่นแหละสั่ง
คุณเป็นคนกินนะครับ
มึงก็แดกแล้วก็สั่งด้วย
ข้าวผัดเท่าไหร่ข้าวผัดเท่าไหร่
ห้าร้อยค่ะ
ข้าวผัดห้าร้อยไอ้ต้มจืดเท่าไหร่
ต้มจืดร้อยห้าสิบค่ะ
เอาจ่ายไปเลย
มึงไม่ต้องมาสั่งกูนะ
ก็คุณกินนะ
แล้วใครสั่งเรื่องกินล่ะเนี่ย
เอาก็คุณเป็นคนเลี้ยงอ่ะ
กูไม่ได้พูดเลยมึงพูดเอง
ไม่คุณเป็นคนบอก FC ว่าคุณจะเลี้ยงมื้อนี้อ่ะ
โอ้ยเจ๊พูดที่ไหนได้ยินไหม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเลยใช่ไหมไม่ได้ยินเลยพูดเลี้ยงเลยไม่ได้ยินเลย
ได้ยินไหม
ไอ้นี่แต่งเรื่องน่ะ
ได้ยินไหม คุณนางได้ยินไหม
ได้ยินในใจค่ะ
ได้ยินเลยพูดเลยนะ
เอา
ป้าแต่ผมไม่ได้ยินนะ
เออ
ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยิน
แต่ของพี่เขาได้ยิ นะ
ไม่ได้ยินมันพูดไม่ได้ยินมึงพูด
เฮ้ย
เท่าไหร่นะครับ
คุณจ่ายเลย
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับ
พี่ครับ
หมื่นห้า
ผมพี่ยะนั้นเอาทองในคอเขาไปก่อนได้เลยครับทองในคอ
เอาทองก่อนได้ไหมครับ เอาทอง
อุ้ยทองทองไม่พอ
ไอ้เฮียนี่พูดนะเดี๋ยวจะบอกให้ตำรวจจับ
คุณป้าครับทองกี่บาทจ๊ะ
คุณ คุณจะกินฟรีไม่ได้รัตนา
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ เดี๋ยวผมจ่ายให้ ป้า
รัตนา คุณจะชักดาบนะ
อ๋อเดี๋ยวหนูเอาดาบมาให้มีดาบ
เนี่ยแจ้งตำรวจเลยพี่แจ้งตำรวจจับเลย
เอา เฮ้ยแจ้งตำรวจเหรอ
พี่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 
เฮ้ยเขาจะแจ้งตำรวจแล้ว
พี่
พี่อย่าเพิ่งแจ้ง
พี่ตะกี้นะตะกี้ตะกี้แล้วก็แจ้งตำรวจนะแล้วไปจ่ายตะกี้บอกเขาเลยตะกี้บอกเขาเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปล้างจาน
นี่จะไปสั่งเขานะไอ้คนที่หน้าปากหมา
ตะกิดเลยจะแจ้งตำรวจมา
มีพนักงานล้างจานไหม
ยังค่ะ วันนี้พนักงานล้างจานลา
เอาไปล้างจานแทนเลย
มึงมาสั่งกูเหรอได้เราไปอยากบอกให้พี่โนดนะเอาปืนมายิง
เฮ้ย คุณจะชักดาบไม่ได้รัตนา รัตนา
ไอ้ควาย
คุณต้องจ่ายตังค์เขา
กูไม่ตาย
แล้วคุณกินฟรีทำไม
แล้วมึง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 มาเรียกทุกคนแดกทำไมอ่ะ
เอาเก็บคนละร้อยนะเก็บเฮ้ยนะเก็บคนละร้อยนะ เก็บคนละร้อยอ่ะคนละร้อย
คนละร้อย
ไม่ต้องฟังมันนะไอ้นี่มันบอกจะจ่ายเนี่ยทำตัวเป็นคุณนายบ้าง
อ่ะผมจ่ายแล้วร้อยหนึ่งผมจ่ายแล้ว
เอาคนละร้อยมาคนละร้อยเอาคนละร้อยมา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 เข้าใจแล้ว
ผมจ่ายแล้วร้อยหนึ่ง อันนี้ของผมนะป้าผมจ่าย
คนละร้อยคนละร้อยเอามา
มึงไม่ต้องเอามาละ
ก็คนละร้อยไง
มึงไม่ต้องมาเช็คกูไอ้ควาย
แชร์กันไงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแชร์กันไงเอาไงรัตนา
ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งครับมาเก็บครับเก็บนะครับต้องจ่ายครับ
รัตนามาคนละร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้จ่ายจ่ายให้จ่ายให้จ่ายเดี๋ยวรู้จ่าย
อวยพร
โนโนบิทนายทนายโนบิจ่ายให้
ไอ้คนนั้นให้หมดตัว
เดี๋ยวหนูจ่ายให้เลยอ่าจ่ายให้แล้วนะ
พี่ชายพี่ทำ
ครับ ครับเอาเป่าแผลให้ด้วยเป่าแผลให้ด้วยเป่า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 
อ่าทนายโนบิจ่ายให้นะครับ
ร้อยหนึ่งนะอ่ะ
เอา
ป้ารัตนา
รัตนา
ป้ารัตนาเลยให้พร
รัตนา
ไม่ต้องมาเรียกกูเลยไอ้ควาย
คนละร้อยไง
เอาส้นตีนเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะพอกินตอนกินนะไม่สนใจฮะพอตอนจ่ายตังค์เนี่ยพอทวงตังค์โดนด่าทันที นี่นะรัตนา
เป่าแผลให้อีกรอบ.